เคยได้ยิน CPI กันมาบ้างไหมครับ Customer Price Index ดัชนีราคาผู้บริโภคนั่นเองครับ ตัวเลขตัวนี้นะครับเป็นตัวเลขทางสถิติครับที่ใช้วัดการเปลี่ยนแปลงราคาของสินค้าและบริการที่ผู้บริโภคอย่างเราเนี่ยแหละครับใช้จ่ายกันเป็นประจำครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันครับว่า CPI เนี่ยเขาคำนวณมาจากอะไรบ้าง แล้วก็ตัวเลข CPI เนี่ยสามารถบ่งบอกอะไรบ้าง และก็ส่งผลต่อตลาด Forex อย่างไรนะครับ
Uhas เพื่อนแท้นักเทรด
สวัสดีครับคุณผู้ชม พบกับพวกเรา Uhas dot com และผมปากวรกรอีกเช่นเคยครับ เคยได้ยิน CPI กันมาบ้างไหมครับ Customer Price Index ดัชนีราคาผู้บริโภคนั่นเองครับ ตัวเลขตัวนี้นะครับเป็นตัวเลขทางสถิติครับที่ใช้วัดการเปลี่ยนแปลงราคาของสินค้าและบริการที่ผู้บริโภคอย่างเราเนี่ยแหละครับใช้จ่ายกันเป็นประจำครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันครับว่า CPI เนี่ยเขาคำนวณมาจากอะไรบ้าง แล้วก็ตัวเลข CPI เนี่ยสามารถบ่งบอกอะไรบ้าง และก็ส่งผลต่อตลาด Forex อย่างไรนะครับ เจ้า CPI เนี่ยครับสามารถบ่งบอกได้ถึงเงินเฟ้อแบบกว้างๆนะครับ กว้างๆในที่นี้ก็หมายความว่ามันไม่ได้แม่นยำมันไม่ได้เจาะจงอะไรขนาดนั้นครับ เพราะว่ากว่าจะได้ตัวเลขของ CPI ออกมาเนี่ยมันจะต้องคำนวณราคาของสินค้าและบริการหลายๆด้านรวมๆกันนะครับ ประเด็นมันอยู่ตรงที่เงินเฟ้อเนี่ยแหละครับ เมื่อเกิดเงินเฟ้อใช่ไหมครับ ราคาของสินค้าและบริการของเราๆเนี่ยครับผู้บริโภคอย่างเรา มันจะสูงขึ้นนั่นเอง เมื่อราคาของสินค้าและบริการมันสูงขึ้น มันก็จะส่งผลต่อมูลค่าของคู่เงินสกุลเงินในประเทศนั่นเองครับ ซึ่งสกุลเงินที่เราจะพูดถึงกันในครั้งนี้ก็คือสกุลเงินดอลลาร์สหรัฐนะครับ เพราะว่าเป็นสกุลเงินที่ใช้กันอย่างแพร่หลายในการเทรด Forex นั่นเองครับ ตัวเลขของ CPI นั้นเราจะได้มาจากการคำนวณน้ำหนักเฉลี่ยของมูลค่าราคาสินค้าและบริการทั้งหมด แปด ด้านนะครับ ซึ่งรวมเอาไว้ในตะกร้าสินค้าครับ คุณผู้ชมลองนึกถึงเวลาที่เราไปซื้อของที่ห้างสรรพสินค้านะครับ บางครั้งเราไม่ได้ซื้อเฉพาะของกินอย่างเดียวใช่ไหมครับ เราจะซื้อผงซักฟอก เราจะซื้อหน้ากากอนามัย เราอาจจะซื้อเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มไปด้วยในครั้งนั้นนะครับ ตะกร้าสินค้าในที่นี้ก็ทำหน้าที่เดียวกันครับ อ่ะมาดูกันครับว่าสินค้าและบริการ แปด ด้านมีอะไรบ้าง ผมจะไล่ให้ฟังนะครับ ด้านที่หนึ่งครับ ที่อยู่อาศัยครับ ด้านที่สอง เสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่ม ด้านที่สาม การขนส่ง ด้านที่สี่ การศึกษาและการสื่อสาร ด้านที่ห้า การแพทย์และสุขภาพ ด้านที่หก อาหารและเครื่องดื่ม ด้านที่เจ็ด ความบันเทิงและนันทนาการ และสุดท้ายครับคือสินค้าและบริการด้านอื่นๆนั่นเองครับ จากทั้งหมดนั้นเราจะเรียกว่าค่าครองชีพก็ได้นะครับ ค่าครองชีพในที่นี้ก็คือเงินที่ผู้บริโภคอย่างเรานะครับใช้จ่ายไปกับชีวิตประจำวันจริงๆครับ เราจ่ายออกไปนะครับ ไม่ใช่ค่าครองชีพที่เป็น รายได้ต่อชั่วโมงต่อวันนะครับ คนละส่วนกัน กลับมาดูที่เงินเฟ้อกันบ้างครับ ในช่วงที่เงินเฟ้อนั้นต่ำเกินไป ธนาคารกลางอย่างเฟดก็จะทำการลดอัตราดอกเบี้ยครับ เพื่อกระตุ้นกิจกรรมทางเศรษฐกิจครับ ให้ผู้คนออกไปจับจ่ายใช้สอยกันมากขึ้น แต่ในทางกลับกันครับ ถ้าหากว่าเงินเฟ้อนั้นพุ่งสูงมากเกินไปนะครับ ก็จะทำการเพิ่มอัตราดอกเบี้ยครับ เพื่อกดให้ราคาสินค้าและบริการนั้นนิ่งมากยิ่งขึ้น เมื่ออัตราดอกเบี้ยนั้นสูงขึ้นครับ ผู้บริโภคนั้นก็จะหันมาฝากเงินมากยิ่งขึ้น มากกว่าการเอาเงินไปใช้จ่ายนั่นเองครับ ผลตอบแทนที่ได้จากการฝากเงินนั้นก็คือดอกเบี้ยในอัตราที่สูงขึ้นนั่นเองครับ แต่สำหรับตลาด Forex แล้วตัวเลข CPI รายเดือนที่เผยแพร่โดยสำนักงานสถิติแรงงานนั้นถือเป็น indicator ที่มีความสำคัญมากครับ เทรดเดอร์จะต้องจับตามองเป็นอย่างดีครับ เพราะว่ามันอาจจะส่งผลต่อการสวิงของราคาคู่เงินดอลลาร์สหรัฐได้ครับ มาดูกันครับว่าทำไม CPI นั้นถึงส่งผลต่อเทรดเดอร์ครับ สำหรับตลาด Forex แล้วจัดให้ CPI นั้นเป็น indicator ที่อยู่ในกลุ่มของเงินเฟ้อนะครับ ข้อมูล CPI ตรงนี้ส่งผลต่อตลาดการเงินอย่างมาก เพราะว่าการที่เงินเฟ้อนั้นส่งผลต่อการตัดสินใจของเฟดนะครับว่าจะออกนโยบายทางด้านการเงินอย่างไร เพื่อที่จะควบคุมเงินเฟ้อให้อยู่ในระดับที่ต้องการและเหมาะสมครับ เกร็ดความรู้เล็กน้อยครับคุณผู้ชม เฟดและธนาคารกลางญี่ปุ่นนะครับ ตั้งเป้าหมายเงินเฟ้อต่อปีอยู่ที่ สองเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับผมนั่นก็เพื่อให้สอดคล้องกับการเติบโตของสภาพเศรษฐกิจในประเทศครับ เรานักคิดนักออกนโยบายทางด้านการเงินก็จะใช้กลไกในการเพิ่มลดอัตราดอกเบี้ยครับ ควบคุมให้เงินเฟ้อนั้นอยู่ในระดับ สองเปอร์เซ็นต์ ต่อปีตามเป้าหมายที่พวกเขาต้องการครับ และในบางครั้งพวกเขาก็ใช้นโยบายทางด้านการเงินในรูปแบบอื่นด้วย อย่างเช่นการออกสัญญาซื้อขายพันธบัตรรัฐบาลครับ หรือการขยายเงินสำรองในประเทศเป็นต้นครับ แต่ถ้าระดับของเงินเฟ้อนั้นไม่ตรงเป้า สองเปอร์เซ็นต์ ต่อปีเป็นไปได้หรือเปล่า ก็ต้องบอกว่าเป็นไปได้นะครับ ที่เฟดนั้นจะมีการเปลี่ยนแปลงเป้าหมายระดับเงินเฟ้อของเขาต่อปีนะครับ แต่ในกรณีที่เงินเฟ้อนั้นสูงเกินกว่า สองเปอร์เซ็นต์ ต่อปีครับ เฟดนั้นจะทำการเพิ่มอัตราดอกเบี้ยให้สูงขึ้นครับ เพื่อลดการใช้จ่ายนั่นเอง หลังจากนั้นก็จะทำให้ ค่าเงินของดอลลาร์สหรัฐนั้นสูงขึ้นครับ สรุปง่ายๆครับ ถ้าเงินดอลลาร์สหรัฐในขณะนั้นมีอัตราดอกเบี้ยที่สูง ก็จะทำให้เป็นที่ต้องการของเทรดเดอร์อย่างมากครับ แต่ในขณะเดียวกันที่เฟดนั้นใช้นโยบายเพิ่มอัตราดอกเบี้ยเพื่อรับมือกับปัญหาเงินเฟ้อ รับมือกับการกู้ยืมเงินทั้งภาคประชาชนและภาคธุรกิจครับ นโยบายตรงนี้อาจจะส่งผลกระทบต่อ จี ดี พี ของประเทศในวงกว้างด้วยก็ได้นะครับ ต่อไปเรามาดูกันครับว่าข้อมูลของ CPI นั้นส่งผลต่อเงินดอลลาร์สหรัฐในตลาด Forex อย่างไรครับ แน่นอนครับว่าเฟดนั้นใช้วิธีการรับมือกับปัญหาทางด้านการเงินโดยการออกนโยบายทางด้านการเงินใช่ไหมครับ ถ้าหากว่าพวกเขาต้องการให้เศรษฐกิจนั้นมีการจ้างงานเต็มอัตรา แล้วก็พวกเขาก็ต้องควบคุมเงินเฟ้อให้อยู่ในระดับที่กำลังดีนะครับ สอดคล้องกับการขยายตัวของเศรษฐกิจในประเทศครับ ต่อไปเรามาดูกันครับว่าข้อมูล CPI นั้นส่งผลต่อเงินดอลลาร์สหรัฐในตลาด Forex อย่างไรครับ เดิมทีแล้วเฟดนั้นก็มีวิธีการรับมือกับปัญหาเศรษฐกิจโดยการออกนโยบายทางการเงินใช่ไหมครับ ถ้าหากว่าต้องการให้เศรษฐกิจนั้นเกิดการจ้างงานเต็มอัตราแล้วก็พวกเขาก็ต้องปรับให้เงินเฟ้อนั้นอยู่ในระดับที่พอเหมาะพอควร สอดคล้องกับการเติบโตของสภาพเศรษฐกิจของประเทศใช่ไหมครับ แต่ในมุมของ Forex Trader เองนะครับ ก็มองว่าตัวเลขการว่างงาน อัตราเงินเฟ้อนั้นเป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งครับ ที่จะบังคับให้เฟดนั้นต้องตัดสินใจในอนาคตว่าจะเพิ่มจะลดหรือจะคงไว้ซึ่งอัตราดอกเบี้ยคงเดิมครับ แต่ในมุมของเทรดเดอร์ครับ มองตัวเลขด้านการว่างงาน อัตราเงินเฟ้อเป็นเพียงแค่ปัจจัยหนึ่งครับ ที่จะส่งผลให้เฟดนั้นจะต้องตัดสินใจในอนาคตว่าจะเพิ่มจะลดหรือจะคงไว้ซึ่งระดับเดิมของอัตราดอกเบี้ยครับ ซึ่งทุกๆการตัดสินใจครับก็จะส่งผลกับสกุลเงินดอลลาร์สหรัฐครับว่าจะแข็งค่าหรือจะอ่อนค่านั่นเอง ดังนั้นเทรดเดอร์จึงใช้ข้อมูล CPI ตรงนี้แหละครับในการคาดการณ์ราคาคู่เงินดอลลาร์สหรัฐในอนาคตครับ โดยทั่วไปแล้วเทรดเดอร์นั้นจะพิจารณาอยู่ สอง ส่วนครับ ส่วนแรกนั้นก็คือ CPI ครับ และอีกส่วนหนึ่งนั้นก็คือตัวเลข Core CPI ครับ ซึ่งทั้งคู่นั้นเป็น indicator พื้นฐานครับ ที่ใช้บ่งบอกประสิทธิภาพของสภาพเศรษฐกิจในตอนนั้นครับ ซึ่งตัวเลข Core CPI เนี่ยจะพิเศษครับ แตกต่างกันนิดหน่อยตรงที่ว่า ตัวเลข Core CPI เนี่ยจะทำการตัดราคาของสินค้าและบริการบางจำพวกออกไป สิ่งที่ตัดออกไปนั่นก็คือด้านพลังงานครับ และด้านอาหารและเครื่องดื่มนั่นเอง ซึ่งจะทำให้เห็นราคาที่สะบัดขึ้นลงได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้น ในสหรัฐกรมแรงงานจะรายงาน CPI และตัวเลข Core CPI ออกมาครับ ตรงนี้สำคัญครับ ถ้าหากว่าตัวเลขที่รายงานออกมานั้นสูงกว่าความคาดหวังของตลาด ค่าเงินดอลลาร์สหรัฐนั้นก็จะมีการแข็งค่าขึ้นครับ แต่ถ้าในทางตรงกันข้ามครับ ถ้าหากว่าตัวเลขที่รายงานออกมานั้นต่ำกว่าความคาดหวังของตลาด ค่าเงินของสหรัฐก็จะอ่อนตัวลงนั่นเองครับ แต่อย่างไรก็ตามครับ ผลกระทบต่อค่าเงินดอลลาร์สหรัฐนั้นก็ไม่ได้ขึ้นอยู่กับการรายงานข้อมูลรายเดือนอย่างเจ้าตัว CPI เสมอไปนะครับ ยังคงต้องพึ่งรายงานข้อมูลส่วนอื่นๆจากรัฐบาลและนักเศรษฐศาสตร์ด้วยเช่นกันครับ แต่แน่นอนครับ ทุกการเปลี่ยนแปลงนั้นสามารถส่งผลกระทบต่อค่าเงินดอลลาร์สหรัฐได้เสมอครับ เมื่ออยู่ในตลาดการเงินระดับโลกอย่าง Forex ครับ ก่อนจะจากกันไปครับคุณผู้ชมเรามาสรุปกันเกี่ยวกับ CPI กันสักหน่อยครับ Customer Price Index หรือว่าดัชนีราคาผู้บริโภคครับ เป็น indicator หนึ่งครับที่มีความสำคัญมาก ใช้บอกแรงกดดันของราคาที่มีต่อเศรษฐกิจนะครับ เป็นตัวใช้วัดอัตราเงินเฟ้อก็ได้ครับผม เทรดเดอร์นั้นจะติดตามดู CPI ครับ ก็เพราะว่ามันนั้นส่งผลต่อการเปลี่ยนแปลงของนโยบายของเฟดนั่นเอง ซึ่งนโยบายการเงินของเฟดนะครับ ก็อาจจะส่งผลทำให้เงินดอลลาร์นั้นแข็งตัวหรืออ่อนตัวก็ได้ครับ การที่เงินดอลลาร์นั้นแข็งตัวหรืออ่อนตัวนั้นก็จะส่งผลอย่างมากครับ ต่อ การทำกำไรของบริษัทที่อยู่ในตลาดโลกครับ และนั่นคือทั้งหมดสำหรับเนื้อหาของ CPI ในคลิปวิดีโอนี้ครับ อย่างไรก็ตามครับ ถ้าหากว่าเนื้อหาของเรานั้นผิดพลาดตรงไหนจุดไหนประการใดต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับผม ยังไงคอมเมนต์บอกพวกเรากันไว้ด้านใต้กันสักนิดนึงนะครับ พร้อมกับแนบอ้างอิงไว้ให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวพวกเราจะเข้าไปอ่านทุกคอมเมนต์เลยนะครับคุณผู้ชม สำหรับวันนี้ครับ พวกเรา uhas dot com และผมปาร์ควรากรคงต้องจากกันไปเท่านี้ก่อนนะครับ แล้วไว้เจอกันครั้งหน้าครับ สวัสดีครับ
ยูแฮท เพื่อนแท้นักเทรด